ของเข้าแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับอาหารเสริมที่ช่วยบำรุงร่างกายนะครับสำหรับคนที่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของไซนัสภูมิแพ้หรือเรื่องหอบหืดนะครับมีอะไรบ้างนะครับตัวแรกนั่นก็คือตัวเบต้าภูคาวนะครับตัวนี้ตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวโอเมก้าสามนะครับผสมโพลิโคซานอลนะครับนั่นก็คือตัวโคซานอลนะครับตัวหนึ่งที่ขายดีไม่แพ้กันเลยนะครับนั่นก็คือตัวฟาโวกูแคนนะครับเป็นเห็ดสามชนิดนะครับเป็นยามาบูชิตาเกะไมตาเกะแล้วก็เห็ดหลินจือผสมกับพวกฟลาโวนอยด์นะครับ citrus ต่างๆนะครับที่เป็นวิตามินซีจากธรรมชาติอีกตัวหนึ่งนะครับที่จริงๆแล้วก็สามารถช่วยบำรุงร่างกายได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้แพ้อากาศนะครับหอบหืดเรื่องปอดนะครับก็คือตัวถั่งเช่านั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นศาสตร์สมุนไพรจากประเทศจีนนะครับที่เขากินกันมาช้านานนะครับมากกว่า สามถึงสี่ พันปีแล้วนะตัวนี้ผมจะจัดเป็นของแถมให้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะมีการสอบถามอาการและข้อมูลก่อนนะครับว่าควรกินตัวไหนได้หรือกินตัวไหนไม่ได้บ้างนะครับซึ่งถ้าคนไหนนะครับที่มีปัญหาและมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของระบบการหายใจนะครับภูมิแพ้ไซนัสนะครับและเป็นมามากกว่า หกถึงเจ็ด เดือนนะแนะนำให้กดสั่งชุดใหญ่ไปได้เลยนะครับและในชุดเนี่ยผมจะมีของแถมตัวนี้ให้ด้วยนะครับเป็นถั่งเช่าสกัดนะครับจำนวน ยี่สิบ แคปซูลนะครับตัวนี้มูลค่า เจ็ดร้อยหกสิบ บาทเลยนะครับตัวนี้รีบกดสั่งเข้ามานะครับของชุดนี้มาแค่สิบชุดเท่านั้นนะครับคนไหนที่ผมดูแลอยู่แล้วมีอาการที่ดีขึ้นยังไงนะผมรบกวนมาคอมเมนต์ตอบผมหน่อยนะครับ